สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพระเก๊กันนะครับ พระเก๊ ผมก็จะเก็บไว้เป็นกล่องนะครับนี่ผมก็จะเขียนว่าพระเก๊นะครับ พระส่วนหนึ่งก็ <coughs> ไปเดินสนามนะครับ ไปเดินสนามแล้วก็เจอ ถ้าราคาเราสามารถเช่าได้ผมก็จะเช่ามานะครับถ้าว่า อันไหนมันแพงไปผมก็ก็ต้องต้องผ่านก่อนนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย คนขายบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ไม่รู้นะครับว่าเป็นพระเก๊บางทีเขาอาจจะเกิดการไม่ไม่ยอมรับนะครับว่าตัวเองโดนพระเก๊มา จะไปต่อราคาหรือว่าจะไปบอกเขาว่าอันนี้เก๊เนี่ยบางทีก็อาจจะ ผิดใจกันได้นะครับบางทีเขาก็ เป็นเซียนใหญ่เป็น เป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรานะครับ แต่การที่ เขามีอายุก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีประสบการณ์ ทางพระเครื่องในสายของหลวงปู่สังวาลเยอะกว่าเรานะครับ อันนี้ก็ใช้อายุมาเป็นตัวเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องดูจากประสบการณ์ด้วยนะครับ <coughs> ก็พระของผมก็ ที่เป็นพระเก๊ในกล่องพระเก๊นี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเช่ามานะครับแล้วก็ คนที่โดนก็บางทีก็ให้ให้มาฟรีๆเพื่อจะนำมาบอก กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับหรือว่าผู้ที่ จะเข้ามาศึกษาใหม่ๆนะครับว่าให้ระวังไว้นะครับว่าตัวนี้มันคือเก๊ นะครับเก๊แบบนี้นะครับ <coughs> ก็มีเยอะนะครับ ก็มีทั้งเก๊แล้วก็มีทั้ง ไม่นิยมนะครับแล้วก็ ที่ทำเสริม แล้วก็ ที่นำบล็อก เก่า คือทำพระแท้ไปถอดไปถอดพิมพ์นะครับแต่ว่าก็ทำ ตำหนิ ขึ้นมาว่าอันนี้เป็นพระใหม่ไม่ใช่พระ เก่านะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูองค์แรกเลยนะครับเป็นที่นิยมที่สุดเลยนะครับก็คือ พระพุทโธพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้ผมมีอยู่สามองค์นะครับ อันนี้เป็นพระเก๊นะครับบอกไว้ก่อนนะครับ เก๊ครับ จะดูไม่เรียบร้อยนะครับ จะดูไม่เรียบร้อย ดูนะครับเส้น นี่ เราจะไปกันไวๆเลยนะครับ ก็ดูให้ ให้จำไว้นะครับให้ดูให้ชินตาว่าอันนี้คือเก๊นะครับถ้าเราไปเจอเราจะได้ ไม่ต้องหยิบขึ้นมาส่องนะครับ องค์ที่สองนะครับ เหลือใหญ่เก๊นะครับ มีติดหลังจีวรด้วยนะครับมีเกศาด้วยโอ้โห ครบเครื่อง ก็องค์นี้ครับมีองค์ที่สาม พระพุทโธเรือใหญ่ทั้งสามองค์เนี้ยคือ โดนหมดเลยนะครับ คนที่เช่าไป คนที่เช่ามาเนี่ยก็คือโดนหมดเลย เพราะว่าพระเลี่ยมมานะครับแล้วก็เขาก็ดูไม่เป็นนะครับ ต่อไปนะครับเรือใหญ่แล้วก็เป็นเรือกลางนะครับเรือกลางจะมีอยู่สององค์นะครับ มีสององค์สองฝีมือนะครับ เป็นพระที่สีซีแต่ว่าสีนี่ดูดูสีไม่ได้นะครับ ดูสีไม่ได้ต้องดูดูพิมพ์ดูตำหนินะครับ ดูพิมพ์ดูตำหนินะครับ เพราะว่าพระ โดนความร้อน องศาที่แตกต่างกันสีก็จะต่างกันนะครับ นี่อีกฝีมือหนึ่งนะครับ อันนี้จะหยาบหน่อยนะครับหยาบหน่อยแต่ตอนนี้มีเหมือนคนนี้แล้วนะครับ ตอนนี้มีเหมือนคนนี้แล้ว พอจะเช่ามาให้เพื่อนๆดูแต่ว่าราคาแรงไปหน่อยครับ อ่าต่อไปเรือกลางครับเรือกลางก็จะมีอยู่ หนึ่งองค์ครับ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมในเลี่ยมพลาสติกนะครับ องค์นี้ผมโดนมานะครับองค์นี้ แต่ว่าไม่แพงนะครับไม่แพงเพราะว่า เขาเลี่ยมพลาสติกมาแล้วก็ มองแทบไม่เห็นพระนะครับทำเหมือนแบบ ทำเก่าๆนะครับขมุกขมัวนะครับ ทำเหมือนแบบ พลาสติกมีรอยแตกแล้วก็มีน้ำเข้ามีฝุ่นเข้า มีไอน้ำอยู่ข้างในทำให้เรามองไม่เห็นพระนะครับ ทำให้เรามองไม่เห็นพระที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าสีเนี่ย สีมันเด้งออกมานะครับสีมันเข้ม มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเอ้ย น่าพิสูจน์ดูนะครับแล้วก็ราคาก็ ไม่ได้แพงมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าแพงนะครับสำหรับคนที่ ไม่เคยเช่าหรือว่าไม่กล้าเช่านะครับตรงนี้ โอเค ต่อไปเป็น ตระกูลปีสองหกแล้วกันนะครับปีสองหกก็จะมีหลายพิมพ์นะครับ อันนี้หลังยันครับ ไปฐานสอครับฐานสอพิมพ์เล็ก แบบนี้เจอเจอบ่อยครับเห็นเข้ามาสอบถามกันบ่อยนะครับ จำไว้ให้ดีนะครับ ไม่มีนะครับขาวๆอะไรแบบนี้นะครับ จะทำเป็นอัฐิคุณแม่นะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็เนื้อดำครับเนื้อดำนี้ยังเจออยู่วนเวียนอยู่ ในตลาดบ่อยนะครับ บ่อยมากครับ ทุกวันนี้ก็ยังเจออยู่ครับแต่ผมไม่ไม่ได้เช่ามาเพราะว่า มันเหมือนกับองค์นี้นะครับแต่ถ้าเกิดผมเห็นองค์ที่แปลกตาไปจากนี้ผมก็จะเช่ามานะครับ ตรงนี้ก็ฐานสอเหมือนกันนะครับ มีฐานสอเหมือนกัน ดูครับ พระดูไม่เรียบร้อยนะครับพระถอดพิมพ์พระจะดูไม่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับเป็นอริยทรัพย์ครับเก๊เก่าเก๊นานเก๊ยุคต้นๆเลยครับ เป็นพิมพ์เป็นพระที่มีเก๊มานานที่สุดเลยนะครับ เพราะพระอริยทรัพย์เจ็ดเนี่ยเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นพระที่ แพงที่สุดนะ ที่ผมเคยเคยเช่ามาหรือว่าเคยเคยรู้มานะครับไม่ใช่รู้หรอกประสบการณ์ผมนะครับ พระอริยทรัพย์เจ็ดเป็นพระที่เป็นตระกูลเนื้อดินที่แพงที่สุดนะครับ ก็เลยมีเก๊มานานนะครับแล้วก็เก๊หลายตัวนะครับ ตัวนี้เช่ามา เช่ามานะครับ รู้นะครับรู้ว่าเป็นพระเก๊ ก็บอกเจ้าของเขาว่าเออพี่พระเก๊นะผมขอเช่า ได้ไหมจะมาถ่ายคลิปให้ดูพี่เขาก็แบ่งมาให้นะครับ แต่เขาก็กล้ากล้ากลัวครับห้าสิบห้าสิบว่าผมจะเอาไปขายหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับไม่ขายหรอกครับ ต่อไปครับต่อไปจะเป็น ไม่นิยมนะครับไม่นิยม ไม่นิยมก็คือสองจุดนะครับไม่นิยม ต่อไปเป็นเนื้อดำเกนะครับเนื้อดำเก ดูเนื้อก็รู้นะครับ เนื้อจะไม่ไม่มันแบบนี้นะครับไม่ไม่มันไม่ด้านนะครับ พระแท้จะจะดำมันแห้งๆนะครับ อันนี้จะมันฉ่ำๆหน่อยนะครับ มันฉ่ำๆนะครับ มีเส้นเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นพระแท้จะไม่มีนะครับ ถอดบล็อกครับนี่ครับเก๋อันนี้ก็เก๋มานานแล้วครับ นี่มีเส้นแบบนี้นะครับ เนื้อฉ่ำครับ ต่อไปเป็นพระเสริมนะครับ เป็นเสริมไม่ไม่ใช่เก๊นะครับเป็นเสริมทำที่หลัง หลังจากหลวงพ่อละสังขารแล้วนะครับอันนี้เป็น หลังเล็กหนึ่งนะครับไม่ไม่มีอู่นะครับอันนี้จะถ้าดูถ้าอยู่ในกรอบนะครับก็ส่องดูอย่างนี้ครับถ้าของ ถ้าเป็นบล็อกนิยมนะครับก็จะเป็นนูนออกมาเป็นหลังเต่านะครับตรงนี้จะนูนออกมา แต่อันนี้จะเรียบไปเลยนะครับ ตรงนี้จะเล็กกว่านะครับเพราะว่าถอดพิมพ์มานะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่งก็ถอดพิมพ์มาเหมือนกันครับ เป็นพระพุทโธคังนะครับ เป็นพระพุทโธคัง แต่ว่ามีตำหนิไม่ คือพระเขาทำให้แตกต่างจากรุ่นแรกนะครับ จากรุ่นของหลวงปู่นะครับ ก็คือปั๊มข้างหลังว่าวัดป่าน้ำตกเขมโกนะครับ ก็คือนำของหลวงปู่ไปถอดพิมพ์เหมือนกันนะครับ นี่ จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าพระเก๊เนี่ยจะทำเหมือนทุกอย่างนะครับ ถ้าพระเก๊ทำเหมือนแต่ว่า พุทโธคัง ยังไม่เห็นเก๊นะครับ ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ อันนี้ของวัดป่าน้ำตกนะครับ เนี่ยนะครับผมก็มีเท่านี้นะครับ ที่เช่าเก็บไว้ ที่ถ้าผมเจอ เจอพระเก๊ที่แตกต่างไปจากนี้แล้วราคา พอสู้ได้นะครับ ผมก็จะเช่ามานะครับ เอามาเป็นความรู้กันนะครับ ก็เหมือนเป็นวัคซีนให้กับตัวเองด้วยนะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับ <coughs> ก็ ระวังกันไว้นะครับ ระวังกันไว้ ถ้าเราไปเจอพระเก๊แล้วสามารถ เช่าเก็บไว้ได้ก็เช่าเก็บไว้นะครับ มันเป็นความรู้ของเรานะครับ แต่ก็อย่าดูบ่อยมากนะครับสำหรับคนที่ ไม่ไม่เคยเห็นพระแท้เราไปดูพระเก๊เนี่ยนะครับ มันก็จะติดตา มันจะชินตานะครับ พยายามดูพระแท้ให้บ่อยๆนะครับ แล้วเราเวลาเราไปเห็นพระเก๊เนี่ย มันจะมันจะรู้สึก เอ๊ะ เอ๊ะขึ้นมา เอ๊ะ มันทำไมเป็นแบบนี้ เอ๊ะทำไมสีเป็นแบบนี้ เอ๊ะทำไมเนื้อมันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราเนี่ย ได้ดูของแท้มาบ่อยไงครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีพระแท้ เก็บไว้นะครับ และเราอยากจะเช่า อยากจะเช่าพระรุ่นนี้เก็บไว้ เราต้องดู เราต้องหาพระแท้ๆมาดูไว้ก่อนนะครับ จะเป็นสีไหนก็ได้นะครับ พระเนื้อดินนะสีจะแตกต่างกัน แต่เนื้อไม่ไม่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาพระแท้ๆไว้ดูนะครับ เอาไว้ดูก่อน อย่าเช่าโดยที่ไม่เคยเห็นพระแท้นะครับ อันนี้เป็นเบสิก หลักๆเลยนะครับ เบสิกเบื้องต้นเลยครับ ต้องหาพระแท้มาดูก่อน ดูให้ชินตา แล้วเราถึงจะ เช่าเองได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งเซียนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ